4. สโกสกะโกรันทยาทกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระสโกสกะโกรันททายกะเถระ พระสโกสกะโกรันททายกะเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า 14. ข้าพเจ้าได้พบรอยพระบาทที่พระพุทธเจ้าพระนามว่าสิขี ผู้เป็นเผ่าพันธุ์ของโลกทรงเหยียบไว้ จึงห่มหนังสัตว์เฉวียงบา ได้ไหว้รอยพระบาทที่ประเสริฐแล้ว 15. เห็นต้นหงอนไก่งอกขึ้นอยู่บนแผ่นดินมีดอกบานสะพรั่ง จึงเด็ดถือมาพร้อมทั้งก้าน ได้บูชารอยพระบาทที่วิจิตรด้วยลายจักร 16. ในกัปที่31นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ทำกรรมไว้ในครั้งนั้นจึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการบูชาพระพุทธเจ้า 17. คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทา4วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่า ท่านพระสกะโกสกะโกรันททายกะเถระ ได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้สโกสกะโกรันททาทกะเถราปทานที่ 4จบ